กำลังสิติดปีกกันเลย แต่ว่ารอให้ชัวร์ก่อนเดี๋ยวบอกข่าวดีนะ มีข่าวดีมาบอก
เดี๋ยวเดินมาได้
หมูแดดเดียวนัวมาก <coughs> กลมกล่อม ไม่ไหว ผู้ใหญ่บ้านและเซสวัสดีครับ
หมูว่ามันดีจ้า
เมื่อนี้ได้เมนู ป่นปลาทูนะครับ แบบแห้งๆ ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะครับ ไม่ได้ใส่น้ำเผ็ดแบบว่าแห้งๆเลย แล้วก็ ป่นปลาทู หมูแดดเดียวทอดหน่อไม้ต้ม หมากกระถิน เอ้า มีแหนม อันนี้พร้อมเด้อ น้ำต้มหมูใส่หนัง แต่ไม่ได้กินเอามาโชว์เพื่อขาย <laughs> ผู้ใดสนใจทักไม่ได้เป็นรองเด้อเป่าทักเด้อเดี๋ยวสบายสื่อเด้อเด้
เป็นอย่างหมดเลยชื่อ ห่วย
<laughs> กำลังสิติดปีกกันเลย แต่ว่ารอให้ชัวร์ก่อนเดี๋ยวบอกข่าวดีนะ มีข่าวดีมาบอก
ได้ข้าวสวย
ข่าวสวยให้ร้อนพี่น้อง มาแจกน้ำกัน กินเมนูที่เราอยากกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
กินอะไรนะ
อร่อย
ครับ หมูเดียว
แบบแห้งอร่อยมาก
หมูเดียวก็อร่อย อืม ตังดีครับ เฮียเฮียเฮีย ปลาดิ้น
แบบแห้งๆนี่เก็บไปกินหลายมื้อได้พี่น้อง เก็บได้หลายวัน ใส่กระปุกไว้กิน แบบ แต่ต้องกินกับหน่อไม้ต้มอร่อย
เดี๋ยวเดินมาได้ เมื่อวานก็ซุปหมามาไม่ใช่เหรอ
อืม ปวดขาอีกแล้ว จุงจัดมาก หมูแดดเดียว <coughs> นัวมาก <coughs> กลมกล่อม ไม่ไหว
อืม
เนี่ย มีก้างอ่ะ
อืม
ฉันว่าฉันแกะดีแล้วนะ ขอโทษ
โอ้ยเพชร
หืม มา ยุน ต้มหน่อไม้หน่อยแซ่บ
ผมมันกัดฉันเลือดแดงเลยไหม
อืม
ใจร้ายมาก
เวลาเนี้ยยุงกำลังจะออกมาเยอะนะ
ใช่
อีกสักพักมันก็ไม่มี
ใช่ จะออกช่วงเวลานี้แหละ แล้วมันก็จะมีจริงช่วงประมาณ
ตีห้า
ใกล้สว่างสว่าง
ช่วงที่เราตัดยางไปเสร็จ
ช่วงที่ใกล้สว่างเนี่ย
<coughs> ยุงไม่ถึง บนแบบแหงก็แซ่บแซ่บมูเจ้า อืม นี่นะ
เปล่ายัง
กลางเจียว
ปลาก็มีแซ่บเป็นธรรมดา
อืม
มันจะว่าอะไร
คนแก่ไม่ให้ตาพิเศษนะจะได้เห็นทุกอัน
ว่าอะไร คนแก่เท่าเนาะ
อืม ตาผู้เฒ่าเนี่ย ก็เข้าใจเนี่ย นั่น นี่อ่ะ
อืมเราก็เหรอ
หมูแดดเดียว ว้าวว้าว แซ่บแซ่บ อืม ยุง อืมตักข้าวเต็มจานเลย เหมือนจะได้รับข่าวดีนะ เดี๋ยวชี้แจงให้ฟัง ให้อะไรแน่นอนลงตัวก่อน ว่าข่าวดีอะไร เราที่ปิดบังอีก
เธอจะเข้ามาทำไมดึก
ฟ้ามาแล้วมันกลัวฟ้า หมาพี่น้อง <laughs> หิวข้าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนให้กินข้าวเสร็จก่อนลูก กินข้าวอยู่ เดี๋ยวค่อยกิน รู้ไหมนั่งลงก่อน นั่งลง รอก่อน
ไม่
ครับครับ อืม นี่แบบพี่น้อง เมนูเด็ดเด็ดแซ่บผักตุ่มปลาทู อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก เอาสักจีราบอันพี่น้องหน่อยดิ มื่อนี้กราบกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจได้พี่น้องเด้อทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ ใครแวะมาเห็นก็ไปกดไลค์ติดกดติดตามให้หน่อยนะมื้อนี้ไปนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อย่าลืมสั่งเข้ามากันเยอะๆนะจ้า
เห็ดท่านบ่
ทัน
ทานบ้าง
หมูแดดเดียว แบบตุ้มหมูไส้หนังแซ่บ
แซ่บครับ นัวกลมกล่อม
ไส้กรอกอีสานก็แซ่บ
แซ่บทุกอย่าง